อ่ะซูมเข้าไป ยิง
Calling this plague art history.
โอเค สวยงามมาก โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะ โบลเดอร์ก็มี งานงอกละ โอ้โห อะไรกันเนี่ยเอ้ย อย่าลง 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 ขึ้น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  อือหือ ด้านหลังนี่มันอะไรกันนี่ เอาเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะผม วันนี้อาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะมีเสียงพวก อ่า เสียงพวกจิ้งหรีดนะเข้ามานะผม เพราะว่า <laughs> ผมอัดช่วงตอนกลางคืนนะผมไม่ค่อยมีเวลานะ หลังจากที่ เพื่อนๆก็รู้นะว่าผมกำลังทำบ้านอยู่นะฮะ อ่า ก็ต้องขออภัยนะช่วงนี้นะฮะ อาจจะลงคลิปช้าไปนิดนึง แล้วก็ อาจจะทำให้ อืม มันช้าจริงๆนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่บอกเลยว่ายังไง ผมก็จะไม่ทิ้งทุกคนนะ ผมก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะผม
Last one left.
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยบ้านแดงกันนะฮะ จัดเลยนะผม แต่ผมบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าคลิปอาจจะสั้นๆนิดนึง นะ
All right, last mag in.
เพราะว่า ผมต้อง <laughs> เล่นนะฮะ แล้วก็ไม่อยากให้เสียงจิ้งหรีดมันรบกวนเพื่อนๆนะฮะ โอเค อาจจะประมาณสิบนาทีนะผม โอเค อดทนนะช่วงนี้นะครับผม ขอจัดการบ้านให้เรียบร้อยนะผม
God, I am so sick of plague zombies.
โอเค จัดการบ้านนี้เลยดีกว่า อ่ะ ตรงนี้นะ ลง อึ๊บ ลงไป อืม เอาละ ทีนี้ก็ต้องระวังนะ ซอมบี้พึบแน่ <laughs> ยืนแบบเท่ๆหล่อๆ ไป ระเบิดไป อืม
Last one left.
อืม
That sure left a mark.
อืม แตกไหม เอาลูกดึง แตกปะ ลูกดึงไป
Getting low on that.
เอาไป บ้านต้องบ้านเลยเดี๋ยวจังหวะนี้ อืม บ้านแดงโคตรเยอะเลย ดูดิ <laughs> หลังนู้นก็มี โอ้โห จะมีเปโลป่ะวะ น่าจะมีมั้ง โอ้โห โคตรเยอะ อาแตก อืม มองหลังด้วย <laughs> อันตรายเหลือเกิน
Reloading.
เอาถึงหมด ผมกำลังมองเนี่ย คือผมมองโบลเดอร์นะ มองว่าโบลเดอร์มันมาไหม โอเค เอ้ย
It's hurting! Don't let up now!
มีไหม ไม่มาใช่ไหม มันมาแน่ๆเลยวะ ไว้ใจไม่ได้นะผมซอมบี้พวกนี้
Am I the only one that's heard the saying, talk shit, get hit?
อยู่ที่นี่สองถึงที่นู่นป่ะวะ <laughs> โอ้บาเลตจะชักช้าประมาณนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอ้ย โคตรเยอะ ถือว่ายิง Bloater มา ไหนวะ ได้ยินเสียง Bloater มันบอกเมื่อกี้เนี่ย Bloater มา นั่นไงนั่นไง Bloater Bloater ผมเจอละ อ่ะซูมเข้าไป ยิง
Calling this blade art history.
โอเคสวยงามมาก โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะ Bloater ก็มี งานงอกละ โอ้โห อะไรกันไม่ได้เอออย่าลงอย่าลงอย่าลงขึ้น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  อือหือ ด้านหลังนี่มันอะไรกันนี่ กองทัพ Bloater เปลี่ยนปืนแป๊บนะ เฮ้ย reload Barrett ก่อนเอาแม็กก่อน โอเคแล้วก็เปลี่ยนปืน ไปลงลงลง อยู่ไม่ได้ละลงลงลงโอ้โห เก็บของเก็บของ ได้อะไรมาเก็บให้หมดนะตอนนี้
Still a few brainless roaming about.
ลงไป เก็บไม่ได้อีกไอ้นี่ค้างอยู่ในนี้ ไม่ได้ละผมผมผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายว่ะ
I can't keep this up.
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด ไป แย่แน่แย่แน่ โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินโควต้า โอ้โหขอขึ้นพักกำลังแป๊บ โบเดอร์บีชาลีด้วย อย่าพึ่งโอ้ยเกือบไปแล้ว โคตรเยอะ เราจะทำยังไงครับผมที่จะล่อมันตรงนี้ได้ผมมีวิธีก็คือ เราต้องพยายามวิ่งอ้อมนะฮะ ให้ให้กว้างที่สุดนะผมแต่ต้องระวังด้วยซอมบี้พวกนี้มันไวมากนะฮะ มันเวลาวิ่งมันพอๆกับเราเลยนะฮะ โอเคได้ระเบิดนะเก็บเก็บเก็บให้หมดของโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นรถขึ้นรถ โอเคสวย แย่ละ โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้ย เราติดข้างหน้าว่ะ อ่าได้อยู่ได้อยู่ ข้างหน้าผม สวยงามมากตรงนั้นนะ รีบลงเลยแล้วก็เก็บของหลังรถให้ไว อ่าเก็บอะไรที่มันจำเป็นเก็บไปก่อน ขึ้นขึ้น เราใช้วิธีนี้นะผมแหม ผมขออภัยนะผมบางครั้งที่ที่ประมาทนะ มีน้องคนบอกว่าผมเล่นประมาทนะครับผม โอ้โหเปโลมาแล้ว มาแล้วไหนวะ มันอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ หืมหืม นั่นแน่หลบได้วะ เฮ้ยติดติดรถโอ้โห มันไม่โดนหัวมันแหละแบบนึงนะ โอเค อึ๊บอึ๊บ อืมโดนหัวดิโดนหัว
Looks like I'm empty.
กระสุนหมดแล้วแย่แล้วปืนนี้ โอเค โอ้โห ไม่โดนหัวป่ะ ผมว่าเปลืองกระสุนป่ะ
Shit.
เปลืองกระสุนนะเราต้องกระหน่ำแบบนี้ ทิ้งระเบิดไปโอ้โหทิ้งระเบิดแย่มาก อย่างนี้ได้อยู่มั้ง โอเคเก็บกระสุนไว้ บาเลต ขอละ ขอกระหน่ำรัวๆ อืม
Reloading.
เหมือนยิงติดไอ้นี่นะ โอ้โหโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ <laughs> อย่างเยอะ เอา quest quest กำลังดำเนินการ เอ่อผมต้องไปไหน วะ
You know, the people who radioed might be those escaped prisoners we've heard about.
ต้อง กลับไป โห quest หลัก โอ้ โหสองจุดนะฮะ
But I still think we should help them, right?
ต้องไปคุยที่บ้านก่อนนะถ้าทำ quest หลักอะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ยังเยอะ ไหวปะวะ เดี๋ยวสิบนัด ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าได้อยู่ ต้องจัดการ โอ้โห ผมว่า
I'm calling this play park history.
โอเค เสร็จนะ เราต้องใช้วิธีการ โอ้โห เยอะมันเยอะมากอะ ผมใช้วิธีวิธีนี้แล้วกันเพื่อนๆ ทีนี้รถ อาจจะปาดให้ให้ให้รถพังนะ รถอาจจะพังนะผมเพื่อนๆ แต่มันคือวิธีที่ผมว่ารู้สึก น่าจะโอเคสุดละ โอเค ลงรถ ลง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  ลงไป วิ่ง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  บึ้มไหมเออ โอ้โหยังโหด เปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ โอ้โหรถผมไปหมดเลยนะ <laughs> นี่แหละต้องทุกอย่างมันต้องมีการเสียสละแบบนี้ ถึงจะอยู่รอดต่อไป โอเค หวังว่าที่นี่จะมีกล่องซ่อมไม่มีนะครับผม ทิ้งไปปืนนี้ไม่เอาแล้วเราไม่ใช้ หลัง แต่ว่าเนี่ย ลงไป อืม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 โอ้โหไม่ตายว่ะ อืม มีของแค่นี้เอง
If I can't use it, maybe someone else can.
โอเคเนี่ย ตรงนี้ที่นี่มีกล่องซ่อมให้เรานะฮะถือว่าแจ่มเออรถที่ตัวเราก็มี เดี๋ยวซ่อมสองกล่องเลย เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวบ้านแดงขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหมาถึงก็ซอมบี้ตีบ้านซะด้วยนะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้จอดรถไม่ได้ว่ะผมเข้าผิดเหลี่ยม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นนะ โอ้โหแล้วซอมบี้ตีบ้าน เหลือที่ ทางนี้เข้ายากนะ ค่อยๆเข้าไปแล้วกันนะครับ
Just remember, everyone fights!
เอา
No one quits!
เข้าพอดีเลยเว้ยเฮ้ย เข้ามาในเขตซอมบี้พอดีเลย โอเคได้ได้อยู่มั้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนนะ อาหารเต็มปึ๊บปึ๊บ เก็บนี่ไปน้ำมันน้ำมันเก็บไปก่อน เก็บนี่ไปนะฮะ Barrett อ่า Barrett อ่าเก็บนี่ไปก่อนนะ Barrett เก็บไปก่อนยังไม่ได้ใช้นะ อ่าเก็บยาวิ่งนี่ไป อืมประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนดีกว่านะฮะ รู้สึกว่าซอมบี้จะบุกบ้านเนี่ย
Damn, too loud.
โอ้โหแย่เลยนะผม แล้วก็เดี๋ยวมี quest กับเพื่อนๆอีกนะ อ่าทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ ขึ้นข้างบนนี่ก่อน ต้องเตรียมของก่อน ผมรู้สึกว่าผมต้องใช้ปืน จำพวกนี้ละ อืมถอดกระสุนออกมา เอานี่มาใช้นะครับผม กระสุนมันเยอะกว่านะ เยอะมาก โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวคุยกับคนในบ้าน
Cases are looking pretty grim these days.
ตอนนี้ผมกำลังอัพในส่วนของตรง นี้อยู่
Looks like that scream.
เพื่อเพิ่มอารมณ์ให้กับคนในบ้านนะฮะ ซอมบี้ตีบ้าน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยากรับ quest ว่ะ
A bloater!
ไหนวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห มัน ไม่มีการพักเลยเว้ย โจมตีต่อเนื่องสุดๆ ผู้หญิงคนนี้น่าอยู่ด้านบนว่ะผมว่า
Bastards come in!
อะไรของมันวะ อยู่ข้างบนแน่ๆเลย โอเค ผมเข้ามาหาเธอแล้ว อืม
Not happening.
เรารับ quest ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว
I'm not comfortable with this plan.
เราต้องไปใน
If you insist on helping these criminals, I can't stay here.
ส่วนตรงนี้นะ โอเคจัดไป เรียบร้อยนะผม ตอนนี้คือทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะผม เพื่อเป็นการแบบไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมขอเบิกกล่องซ่อมก่อนกล่องหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มาซ่อมรถสักนิดนึง รู้สึกว่ารถเราค่อนข้างยับนะฮะ โอ้โห ไปด้านในนั่นเลยเหรอ ผมว่าเจองานงานหนักแน่ๆ ถ้าเข้าไปด้านในนั้นนะ อาจจะเป็นบ้านสองหลังที่ อยู่ริมสุดแมป
Please tell me you haven't forgotten what we talked about.
นะฮะ ผมบอกเลยนะว่า บ้านสองหลังนั่นคือแบบงานงอกแน่ ถ้าเจอแบบว่าชิวๆก็ยังดีนะ แต่ถ้าเจอแบบทรหดนะผมผมก็ไม่ไหวนะ <laughs> ผมเคยเจอแบบทรหดมาก บอกเลยว่ารับมือลำบากนะผม ผมไม่แน่ใจนะว่า
I got an offer you can't refuse.
มันเป็นไง
Well, I mean, you can, but
อืม ไป
humor me.
เข้าไปทางนี้นะ อีกเมืองนึงนะผม น่าจะเป็นเขื่อนนะ เจออะไรวะ ไอ้ฝั่งนั้นเป็นบ้านแดงนะผมนั่นไงจริงด้วย ขึ้นแบบบ้านแดงทันทีเลยนะ เพราะผมรู้นะผม ผมเล่นบ่อย โอเค ไหนขอดูหน่อยสิ มีอะไรบ้าง ไหนมาคุย
I could use more ammunition. Later.
เหมือนเขาต้องการ โอ้โห ต้องให้กรีดไป ให้ซื้ออะไรสองบาง
Up.
อย่างเหรอ
Let's get down to business. Sure.
ไม่ใช่นะ
Up.
เหมือนให้หาอะไรอะไรสักอย่างหนึ่ง
Later.
อืม หรือว่าให้ซื้อ ผมซื้อมาสองอันแล้วเนี่ย อาจจะเป็นการให้ซื้อของก็ได้นะ แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
Yo. Let's make a deal. Sure.
อืม มันให้ซื้ออะไรวะ อ๋อเขาต้องการกระสุนนะครับเพื่อนๆแล้วผมจะไปหาจากไหนวะกระสุน
Later.
เดี๋ยวแป๊บนะ
Hey. Let's make a deal. Why not?
เขาต้องการกระสุนนะฮะ โอ้โห งามไส้ต้องการอะไรไม่ต้องการต้องการกระสุน โอ้โหเหลือเชื่อ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปลุยตรงนี้นะ อาจจะยากนิดนึงนะตรงนี้
God, I am so sick of plague zombies.
quest ตรงนี้นะผม
How would I get this job again?
เรามีตำแหน่งยิงอยู่นะ แต่อาจจะลำบากนิดนึง
It's gonna take forever.
ลงน้ำ
Dear God, I'm tired.
บอกเลยว่างานนี้ลำบากเนี่ย โอ เค
Almost out.
เดี๋ยวผมผมวิ่งขึ้นเดินปุ๊บลุกลงมา โอ้โหจะเต็บใครเต็บมันครับผมไป ลงไป
That's your luck, Mark.
อึ๊บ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 โอเค ค่อยๆค่อยๆ ไป
More
โอเคสวยโอ้ย แล้วของผมไม่ค่อยดีด้วย น่าจะได้อยู่มั้ง โอเคแตกแตกดึง มันจะขึ้นมาได้ป่าวะ ผมพยายามหลอยใกล้อยู่นะ
Hurting! Don't let up now!
โอเคจะแตกรอบสองอะ นิดเดียว แต่เรามาเฟโลด้วย เฟโลอันตรายมาก โอเคแตก
Well, you weren't so fucking tough. All right, last mag in.
โอเคเฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้มันเนียนว่ะ ไม่น่าคิดว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเนียนนะผมเคยขึ้นมาครั้งสองครั้งนะ ซอมบี้มันก็เดินกลับเป็นงั้นแหละ แต่ถ้าเราเดินลงมามันก็จะเดินตาม อันตรายอันตรายตรงนี้ อือหือ มันเห็นไหมวะ เห็นวะ เห็นไหมวะ เฮ้ยไม่เห็นวะเฮ้ย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันช้าว่ะเพื่อนๆ อืม แทงหัวไป อืม จับแทงที่ตัวอืม คาโบ อุ้ยแย่ละจับไม่ได้ งานงอกเหนื่อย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  อืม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  อืม แย่ละไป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  มาเยอะมาเยอะมาเยอะ ไม่ไม่มีปัญหานะผม อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเด้ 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 โอเคสวย รอรอมาดิรอมาดิ รอมาให้เจอเพื่อน คนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะฮะ เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยเข้ามาเลย อ้อมอ้อมผมอ้อมเว้ย ผมเป็นสายอ้อมอยู่แล้วเพื่อนเออเป็นไง แอบแนบเนียน แอบ แอบแนบเนียนให้เพื่อนๆรับ damage แทน โคตรเท่ ไม่มีกระสุนว่ะ โอเคแต่ได้ของอยู่
Oh, this again.
ไม่มีของเลย
Fabulous.
สำหรับน้องที่สงสัยนะนี่คือโรงไฟฟ้านะเพื่อนๆเออ เห็นตรงนี้มันมีไอ้นี่อยู่นี่ โอ้โห ไม่มีครับเพื่อนๆ มันถูกรื้อหมดละ ผมต้องไปหาที่อื่นแทนน่ะ กระสุนน่ะ โอ้โห จะไปหาจากไหนวะ ตอนนี้ผมกำลังสแกนหากระสุนอยู่นะครับ ก็คือเราเสียตังค์เจ็ดสิบห้าบาทผมในการสแกนหานะผมกระสุนนะผมในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โหใจเย็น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  โอเค มาดูที่ว่าตรงนี้จะมีไหม เข้าไปหา โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ เป็นพี่มืดๆ
Looks empty.
โอเค คนนี้เนี่ย ละผมต้องต้องเลิกใช้คนนี้นะ
Before the place collapses.
สภาพเขาไม่ไหวแล้วนะผม เออ นี่ไง ร้านขายปืน นี่แหละมี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ กินยาก่อน ตัวเองจะไม่ไหวเอา
Yeah, that's great, but hey, fellas, miss me yet?
โอเคเจอละ หนึ่งถุง
I'm heading back.
สวยงามมาก ไป ลบไป รถ แล้วก็ไปที่ quest เลย Let's go อืม หมุน โอ้โห ตัวนี้หนึบเว้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย ตายแล้ว อะไรวะ โอ้โห เกาะแน่น มากอือหือ
Eh, we didn't need it.
แป๊บแป๊บรถไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ทิ้งแล้ว ผมไม่รู้ว่าให้จี๊ปถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ต้องไว้ part หน้านะ โอเค
Thanks a bunches.
ถูกต้องนะฮะ ต้องการสองถุงเหรอ โอ้โห
Later.
โลภจริงๆ ถุงเดียวไม่ต้องการ ต้องการสองถุง ให้ตายเถอะ trader อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่นะ โอ้เดี๋ยวไปหา trader แป๊บ โอ้ trader มันขายปืนนะเพื่อนๆครับ มันเป็นแค่เป็น trader แค่ปืนเนี่ย ผมก็ซื้อ ปืนมา
So what do we got today?
ปืนไฟมาผม
Sure.
ไม่มีอะไรเลยนะผม สั่ง supply drop มาจะได้เรื่องวะเนี่ย <laughs> รอดูนะผม รอขึ้นไปเอานะฮะ โอเค ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นทางนี้ ตอนนี้คือจนตัวมากผม ถ้าไม่มีผมก็ต้องทำการหยุดนะฮะ หรือไม่ก็ทำการ โอ้ ไม่มีนะผม คือเซ็งเลยนะ ผมต้องทำการผลิตกระสุนเองนะผม ค่อนข้างแย่นะ อาจจะเป็น part หน้าผม โอเค ผมขอสร้างกระสุนแป๊บนะ เราต้องผลิตกระสุนเองนะผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันต่อแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะ อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดหน่อยขออภัยนะผม